เต็มตัว4 3 2โดนครับโดนอีกจี้อีกจี้ใจเย็นเพื่อนโดน stun อุ้ยเดินไม่ออกกันเลยทีเดียวเอ้ยอย่ามา stun ผมสวยมากเพื่อนเปิดไม่ถึงไม่ถึงใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้นายก็เลือดไม่ต่างจากเราเลยนะ จะมีคนโดนอีกหนึ่งสวยครับผมเอาเลยเพื่อนจัดมันจัดมันอีกนิดเดียว นี่โอเคติดแล้วครับโดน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  ระวัง ขึ้นมาแล้วก็สวยดีครับ <laughs> โดนโดนโดนสวยครับผม เทล3003แล้วเนี่ยบัตเตอร์ฟลายแหลมเหรอนี่เอาเหรอเพื่อน อย่าพึ่งนะเราเลือดไม่พร้อมเอาไปแล้วครับเพื่อนเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเพื่อนแบบว่า <laughs> ตัวเปิด ดีๆนี่เอง แบบดูดิเขาพร้อมตลอดเลยครับนี่โดนโดนเห็นไหม ไปภารกิจส่งบัตเตอร์ฟลายกับบอทางลัด นี่งัดไปหนึ่งที <laughs> เราไม่ได้เวลานะเพื่อนเราขอโทษคุณผู้ดูครับก่อนรับชมคลิปมือใครว่างก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมคนละทีนะครับและก็อย่าลืมกดติดตามไปด้วยนะครับกดแค่ทีเดียวพอนะถ้ากด2ทีมันจะหายนะครับ <laughs> โอเคใครที่กดให้แล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับผม มาครับ เอาละครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเบลดัมในตำแหน่ง support กันนะนานมากแล้วครับนานนาน คือ เมื่อไหร่จะได้เล่นตำแหน่งอื่นสักทีเนี่ยฮะ <laughs> ได้เล่นแต่ support ตลอดเลย ไม่เข้าใจตัวเองเลยโดนงัดไปก่อนไม่โดนระยะมันสั้นสั้นมากครับ อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอย่า burn เยอะ burn มันก็ burn กูจังเลยฮะมาเตรียมตัว4 3 2โดนครับโดนโดนอีกจี้อีกจี้ใจเย็นเพื่อน โดน stun อุ้ยเดินไม่ออกกันเลยทีเดียวเอ้ยอย่ามา stun ผม <laughs> ตัวใครตัวมันแล้วกันนะ เอาว่ะเวล2แล้วครับสวยครับผม first blood สวยมากเพื่อนเปิดไม่ถึงไม่ถึงใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้นายก็เลือดไม่ต่างจากเราเลยนะ แต่นายก็ไม่น่าจะแบบว่า <laughs> เข้าไปเล่นอะไรขนาดนั้นตัวใครตัวมันนะเพื่อน แยกย้ายก่อนเติมเลือด มาเดี๋ยวขออนุญาตไปดูแวนหน่อยแล้วกันนะไม่ต้องมาดูกันเลยอยู่ดีกินดีเห็นไหมกูได้ first blood ด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเพื่อน ไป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 เอาวะล่ะมาดิ สวยซิวเปิด เดี๋ยวผมว่าผมจะ รอซุ่มในพุ่มนี้แล้วกันนะน่าจะได้ใครมาสักคนหนึ่งโดนแน่จังหวะนี้โดนหนึ่งคน สวยครับ สวยยกอลิสได้อลิสเจ็บหนักมากออกก่อนดับเบิลดอมา ไฟแรงเหลือเกินนะลุง จะมีคนโดนอีกหนึ่งสวยครับผมเอาเลยเพื่อนจัดมันจัดมันอีกนิดเดียว เทวนัทได้เสียชีวิตลงไปแล้วเนี่ย เอ้ย ulti ใช้ไม่ติดเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยมันทำไมมันกดไม่ติดอ่ะมันใช้ยังไงอ่ะ ผมคิดว่าแบบ ล็อกได้นี่โอเคติดแล้วครับโดน ระวัง ขึ้นมาแล้วก็สวยดีครับ มาเกมนี้ผมจะซื้อของเป็นกล่อแล้วกันนะครับจริงๆมันควรออกล้างนะครับเพราะว่า CC อลิสกับ ดัมเบิลดอร์ ผมบอกเลยเดินไม่ออกแต่ผมคิดว่า ulti อลิสน่าจะไม่กระทบกระเทือนขนาดนั้นก็เลยไม่จำเป็นต้องออกนะครับ <laughs> โดนสวยครับผม เทล3003แล้วเนี่ยบัตเตอร์ฟลายแหลมเหรอนี่ดัมเบิลดอร์มาอีกแล้วฮะ โดนไม่โดนไม่ถึง นิดเดียวครับ คือเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมรำคาญจนทนไม่ไหวผมจะออก อะไรนะออกล้างแล้วกันนะ โอเคตกลงตามนี้ครับผม เอาเหรอเพื่อน อย่าพึ่งนะเราเลือดไม่พร้อมเอาไปแล้วครับเพื่อนเพื่อนเปิดแล้วเพื่อนเพื่อนแบบว่า <laughs> ตัวเปิด ดีๆนี่เองเอาเลยพี่จัดเลยเดี๋ยวกูตามเองมึงเปิดเลยเอาดิ ถึงไหนถึงกันน่ะ <laughs> เอาปะล่ะเอาปะล่ะ แบบดูดิเขาพร้อมตลอดเลยครับนี่โดนเห็นไหม <laughs> เกิดแล้วมั้งเกมเนี้ย สวยตีป้อมกันดีกว่ามาตีป้อมตีป้อมตีป้อมอุ้ยตีป้อมแรงมากครับ มาเอาบัฟฟ้ากันดีกว่ามาเร็ว อุ้ยชิบหายแล้ว
อาจารย์เองตัวเอง
มาเยอะ <laughs> ติดดินลืมสวยเร็วขอบคุณมากมาหลอดที่โดดมา เซฟิตไม่นะ บัตเตอร์ฟลายต้อง เสียชีวิตกับบ่อไปภารกิจส่งบัตเตอร์ฟลายกับบ่อทางลัด นี่งัดไปหนึ่งที <laughs> เราไม่ได้เวลานะเพื่อนเราขอโทษมาเพื่อน ไปช่วยแล้วมา หยอกไปก่อนหนึ่งทีวิแรงอยู่แรงอยู่ทำไปเล่นไปครับอันนี้ขังรอแล้วกันนะมาซิล จัดเลยลูกพี่จัดมาเลย ลาดไม่ทันครับ มาดิดับเบิลดอดับเบิลดอเตรียมตัวโอเคคีบเข้าแล้วครับไปโซนให้ไปโซนให้ ไปโซนให้เรียบร้อยครับได้ป้อม เฮ้ยโอ้โห โอ้ยผมลุ้นเลยครับว่าจะเข้าไปช่วยซิล โคตรเท่จังหวะเมื่อกี้ รอซุ่มโจมตีในพุ่มนี้กันนะครับมีคนมา แน่นอนโอ้โหกด ulti ไม่ติดไม่ skill หนึ่งก็ไม่ถึงจิบหายแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะ อย่า ไปเอาไป รอดครับรอด ไอเทมชิ้นแรกผมจะออกเป็นไกอาแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะรีเลือดเวลาโดนโจมตีทำให้เรายืนไฟได้นานมากขึ้นนั่นเอง ข้อควรระวังคือเราเลี่ยง ฮีโร่ที่ออกไอเทมตัดเลือดนะครับ <laughs> เพราะไม่งั้นมันจะไม่เด้งให้นะ เรายืนได้ไม่นานหรอก มา งัดหยอกหยอกหยอกอุ้ยเดี๋ยว skill หมด skill หมด อย่าเพิ่ง เอาเลยเหรอ ไม่รอกันหน่อยเหรอไม่โดนครับ ไม่โดนวึดไปหนึ่งที ตามครับตาม ขังโดนสวยมากรอเดี๋ยวไปงัดมาให้เพื่อนเดี๋ยวไปงัดมานี่โดน สวยครับผม เอาอ่ะมาหลอด กดเกาะไม่ทันครับ <laughs> ไม่ทัน เทลซอยแบบปัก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  ออกก่อนดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวผมจะโชว์ skill การ flicker งัดให้ดูนะครับทุกคน พร้อมหรือไม่ อีขังไปก่อนขังในป้อมทำอะไรได้ครับพี่ เข้าไปงัดออกมาไม่ได้อยู่ดีนะ เพื่อนบวก ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น <laughs> โอ้ยผมไปงัดเข้า <laughs> ออกก่อนซิว เอ้ย อย่าพึ่งอุ้ยสวยมากมาหลอดโดด ปุ๊บอู้ โคตรแรง เอาว่ะ มาหลอดก็เอาเรื่องครับ ทำไปเล่นไป มาดิมาดิอีแรงมาก เอาเหรอเอาเหรอดูด้วยผมมากับใครดูด้วยดูด้วยผมมากับใครเอาบ้าล่ะเอาบ้าล่ะ มาสิมาสิเอ้ย ไปแยกย้าย เอ้ยโดนแต่ไม่มีคนตามไม่มีคนปิดชิปหายแล้วเฮ้ยเพื่อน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  สวยมาก เอ้ยลึกไป เอ้ยตายหมด ตายหมดครับตายหมด จบได้เลย จบได้เลยเอาเกิดแล้ว ไม่ทันแล้วครับแยกย้ายกันเถอะเพื่อนๆ จริง เอาว่าได้3ทางแล้วครับจังหวะนี้ ไม่ถึงไม่ถึงขอโทษขอโทษขังได้ไหมขังได้ไหมขังได้ขังได้สวยรองัด นี่3 2 1นี่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ทั้ง God Slayer แล้วก็ป้อม3ทางแล้วนะถ้าจบบ้านไม่ได้เอ้ย flicker ผิดชิบหายแล้วออกก่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อน อ้าย เข้าไปช่วยไม่ทัน เอ้ย เอาวะเวนเอาคนเยอะกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า เอา ชิบหายละ มันจบแทน กำลึกไป ใช่ลึกมากเอาป้อมมาป้อม
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเมดเกิดครับ มีล้างบอกด้วย30วิเพื่อน30วิ กดยังไงวะ พิมพ์บอกก็ได้30ลั่น30วิ ไป เดี๋ยว อย่าเพิ่งบวก เพื่อน เห็นเลนบนไหม ไม่มีใครไปเลยเหรอ เพื่อน
ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
ไป เอาไงเพื่อนเลนบนน่ะเพื่อน
เคลียร์คลิปเลนมังกรเคลียร์คลิป
ครับ เคลียร์ขอเคลียร์ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวคีปจะดันบ้านแตกไม่ใช่เรื่องที่ดีนะเพื่อนนะ <laughs> เฮ้ยดัมเบิลดอนติขัง อุ้ย ไปโดนตรงนู้น เดินไม่ออกว่ะ โดนเทลโดนครับเพื่อนสวยซิลเอาเลยซิล เทลเสียชีวิตแล้วหนึ่งเทลเสียชีวิตแล้วหนึ่งดัมเบิลดอโอ้โหงัดไม่ถึงจังหวะนี้เอาว่ะเอ้ยเดี๋ยวมันภาพมันซ้ำยังไงไม่รู้ออกก่อน จะอึ๋งเลือดเด้ง ขอเด้งกับคีปหน่อยนะเอาว่ะเอ้ยฝั่งตรงข้ามตาย3แล้วครับ <laughs> เอ้ยอย่ามาทำซิวนะอย่ามาทำซิวนะ สวย สวยอลิสเหลือเธอคนเดียวไม่ถึงตอนเพื่อนตีป้อมเลยเพื่อนเราโซนอลิสแล้วเพื่อนตีป้อม เอาเดี๋ยวตี เรียบร้อยครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ